สวัสดีค่ะ กลอนคำคมโดยสายน้ำ แชนเนล นะคะ เรามาเจอกันเป็น อี พี ที่แปด วันนี้เรามีแคปชั่นโดนๆมาฝากนะคะ มีทั้งเอาไว้เตือนตนแล้วก็สายฮาสายอ่อยนะคะ ก่อนชมอย่าลืมกดติดตามนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ น้ำใสใช่ว่าจะไม่มีพิษ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลัง ความผิดพลาดถือเป็นครู แต่ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส จงใช้ชีวิตให้เหมือนเต่า ถึงจะเดินช้า แต่เดินไปข้างหน้าไม่เคยถอยหลัง มีแต่คนที่คิดถึงอนาคตเท่านั้น ที่จะมีอนาคต อย่าใส่ใจคำนินทา เพราะคำไร้ค่ามักจะมาจากคนขี้อิจฉาเท่านั้น คนที่มีสติมักจะมีทางออกที่ดีและมากกว่าเสมอ ถ้าตัวเองเกลียดอะไร ก็อย่าเผลอทำใส่ใครในแบบเดียวกัน จงใช้สติปัญญาในการใช้ชีวิต เพราะถ้าพึ่งพรหมลิขิต ชีวิตจะอับปาง ความล้มเหลวมักจะมาพร้อมคนที่ไม่กล้าเริ่มต้นเสมอ คำว่าขอโทษ อย่าพูดตอนโกรธ เพราะมันไม่จริงใจ ไม่ควรรื้อฟื้นอดีตของใคร ตราบใดที่อดีตตนยังแก้ไขไม่ได้เช่นกัน อย่าร้องขอความรักจากทุกคน ถ้าตนยังไม่เคยให้ใจใคร ไม่ควรตัดสินคนอื่นว่าไม่ดีพอ เพียงแค่ข้อคิดของเราต่างกัน ให้โอกาสคนอื่นแก้ตัวได้บ้าง แต่ต้องให้โอกาสตัวเองแก้ไขเสมอ ถ้าเขารักเราได้แบบไม่มีเหตุผล เขาก็เกลียดเราได้แบบไม่มีเงื่อนไขเช่นกัน อย่าด่าว่าคนอื่นโง่ ถ้าความฉลาดที่คุณโชว์เป็นแค่การโอ้อวดสรรพคุณ อย่าหวังอะไรจากการร้องขอคนอื่น เพราะมันจะฝืนความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยิน ถ้าไม่มีผลประโยชน์ ก็อย่าโกรธที่เขาจะไม่ใส่ใจ อย่าเสียใจถ้าเขาจะผิดสัญญา เพราะถ้ามีผลประโยชน์เข้ามา คำสัญญาก็จะถูกลบไป คนที่ดีกว่าเรา เขาจะไม่มีเวลามาด้อยค่าคนอื่น คำเชยๆเราก็อยากฟัง แค่บอกรักเธอจัง รีบพูดมา อย่าบอกว่าซื้อมือถือมาแพง แล้วแม่งไม่ดี เพราะฟังก์ชันที่มีคุณใช้ไม่เป็น ฉันรับได้ ถ้าจุดยืนของเราจะต่างกัน ขอแค่จุดยืนนั้นไม่เหยียบตรีน อากาศร้อนเธอยังยอมจ่ายค่าไฟ แต่พออากาศเป็นใจ ทำไมเธอไม่จ่ายค่าตัว ถ้าจุดยืนของคุณมันเหนื่อยเกินไป ก็แค่มองออกไปไกลๆ แล้วหาที่นั่งเถอะ ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าชีวิตมืดมน มองไม่เห็นแม้หนทางจะเดิน จงตั้งสติ เพราะตอนนี้บ้านของคุณ ไฟดับ จะคบใครก่อนหลังไม่สำคัญ แต่อย่าคบพร้อมกันมันจะพัง กลับบ้านดึกแม่บอกอันตราย เลยค้างกับผู้ชาย ถึงอันตรายก็เต็มใจเสี่ยงดู อยากฟินไม่ต้องดูซีรีส์ ลองมาหาพี่ ฟินกว่าซีรีส์ตรงที่มีทุกท่า ที่เห็นเดินตลอด ไม่ได้ทอดสะพาน แต่ตังค่าโดยสารเราไม่มี อยากดูทะเลหมอกให้ขึ้นเขา แต่ถ้าอยากมีแค่เราให้ขึ้นห้อง ถ้ามีปีก จะบินไปบอกรักเธอทุกวัน แต่เธออย่าฝัน เพราะวันนั้นคงไม่มี ถึงจะอ้วนก็ไม่หนักหัวใคร แต่ที่ควรหนักใจคือเครื่องชั่ง เจ็บแค่ไหนก็อย่ากินน้ำตา เว้นเสียแต่ว่ามันไหลเข้าปากเอง Slow Life เป็นของคนอินดี้ แต่ Slow ของพี่จะแอบมีความถี่และคงทน อยากห่างกันสักพัก ไม่ได้สงสัยในรักของเรา แต่ห้องข้างๆเขางานดี ใช้ชีวิตต้องวางแผน รีบหาคนมาแทนก่อนที่แฟนจะทิ้งเรา อยู่ทะเลเธออยากไปภูเขา พออยู่บนเขา เศร้าจัง อยากไปฟังเสียงคลื่น ว่าซ่าน ใจแลกใจ เปมาเมื่อไหร่ เททั้งใจให้ทั้งตัว บอกเลย พร้อมเปย์สาว ทั้งแบบชั่วคราวและค้างคืน นานๆจะแอบแม่เที่ยว ถ้าจะแต่งเปรี้ยวตั้งแต่หัวจรดเท้า ก็อย่าแอบเมาส์เราเลยนะคะ ตอนทำงานช้ากว่าเต่าคลาน พอสั่งอาหาร มองไม่ทัน มันไวเกิน ฉันรอเธอได้เสมอ แต่อย่าเผลอ ให้ฉันหิว บอกว่าหิวข้าว ไม่ใช่ประโยคบอกเล่า จงเข้าใจมันคือคำสั่ง ตังไม่มี แค่แต่งตัวเหมือนเศรษฐีออกมาโชว์ คำว่ารักมันพูดง่าย เธอไม่ใช่คนสุดท้ายที่จะได้ยิน เข็นครกขึ้นภูเขามันยากเกิน ถ้าอยากเพลิน ก็มาเข็นเราขึ้นเตียง การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าให้ดีเลิศ ลาภที่ประเสริฐต้องมีข้าวเหนียว จะหาคนหล่อต้องต่อธนภพ แต่ถ้าจะหาคนคบ มาซบที่เราได้เลย อยากสุขภาพดีให้ออกกำลังกาย แต่ถ้าอยากได้ผู้ชายให้ออกตัวแรง เลือกรองเท้าต้องดูไซส์และใส่สบาย แต่ถ้าเลือกผู้ชาย นอกจากใส่สบายเรื่องไซส์ก็สำคัญ ดูอ้ายฉีอี้มีแต่เรื่องสนุก แต่ถ้าอ้ายเริ่มรุก แค่สนุกยังน้อยไป ยอดนักสืบน่าจะโคนัน ยอดผู้พันน่าจะ เค เอฟ ซี แต่ถ้ายอดคนดีน่าจะเป็นเธอ พระเอกสายรุกดูแล้วฟินจิกหมอน แต่ถ้าเจอพี่อ้อน ฟินได้ทุกตอน ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง เวลาไม่ย้อนกลับมาฉันใด เงินที่ถูกยืมไป ก็จะไม่ย้อนคืนมาฉันนั้น อยู่กับเราบอกแฟนเก่าแสนดี อยากบอกเธอสักที เพราะเขาดี เลยไม่เอาคุณ เธอบอกว่ากินอะไรก็ได้ สุดท้ายพอสั่งมา เธอดันพูดว่า สั่งอันนี้มาทำไม มันคงไม่แฟร์ ถ้าเธอจะแคร์คนที่เดินจากไป มากกว่าคนจริงใจที่อยู่ข้างเธอ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เอาไว้เตือนตอนที่มีคลิปใหม่เนาะ จะได้ไม่พลาด เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ